คนเก่าเล่าเรื่อง ตอน จระเข้ยักษ์เขมือบคนงานก่อสร้างในอินโดนีเซีย ย้อนไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ชาวเมืองเตลุกบินตูนีในจังหวัดปาปัวตะวันตกของประเทศอินโดนีเซีย พวกเขาได้รวมตัวกันออกไล่ล่าจระเข้กินคนตัวหนึ่ง หลังจากที่มันนั้นได้เขมือบนายเยนิมันเบอร์นาร์ด ขณะที่เขากำลังนั่งเรือขนาดเล็กในอ่าวบินตูนีเพื่อกลับบ้าน หลังจากที่เลิกงานจากไซต์ก่อสร้างในฝั่งหนึ่ง จระเข้ได้โจมตีเรือของเขาอย่างรวดเร็ว ต่อมามันได้ลากเอาเยติมันลงไปกินใต้น้ำ หลังจากที่ชาวบ้านได้ทราบข่าว ก็มีความโกรธแค้นเป็นอันมาก พวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อออกค้นหาไล่ล่าจระเข้ทั่วทั้งอ่าวบินตูนี จนกระทั่งวันที่ 29 มิถุนายน พวกเขาก็พบกับจระเข้ตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มาก มีลำตัวยาวถึง 13 ฟุตหรือยาว 4 เมตรเลย มันโผล่ขึ้นมาอาบแดดบริเวณชายฝั่ง จระเข้ตัวนี้สังเกตได้ว่า ท้องของมันโตและป่องออกมามากกว่าจระเข้ปกติที่เห็นโดยทั่วไป ชาวบ้านเห็นดังกล่าวก็ได้ทำการล้อมจับมันทันที พวกเขาจับมันได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็ได้จัดการสังหารมัน พร้อมทั้งผ่าท้องของมันในทันที ภายในท้องของมันพวกเขาพบว่ายังมีอวัยวะ เศษเนื้อร่างกายของเยนิมันอยู่ในท้องของมันอย่างมากมาย ชิ้นส่วนต่างๆ ก็ยังไม่ย่อยสลายดีเลยทีเดียว จึงสามารถยืนยันได้ว่า นี่คือร่างกายของเยติมันอย่างแน่นอน สำหรับจระเข้น้ำเค็มนั้น เป็นจระเข้ที่มีนิสัยดุร้ายมากที่สุดชนิดหนึ่งในโลกก็ว่าได้ จระเข้นั้น มีข่าวว่ามันได้โจมตีมนุษย์ทั่วโลกปีๆ หนึ่งไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ตามฐานข้อมูลของกลุ่มครอกบิดได้รายงานว่า ภายในปีเดียวนั้น มีรายงานว่าจระเข้เข้าทำร้ายมนุษย์ มีจำนวนมากกว่า 1,000 ครั้งเลยทีเดียว ถึงทุกท่านทุกคน ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดซับกดแชร์ให้กับแอดมินด้วยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านประสบโชคดี มีเงินใช้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายจระเข้ร้ายด้วยเทอญ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ คนเก่าเล่าเรื่องขอลาไปแล้ว สวัสดีทุกท่าน